น้ำเย็นบ่เด็กๆ นี่แหม เด็กน้อยคนนี้แหม เด็กน้อยคนนี้แหม น้อยกว่าหมู่นี่แหม
มันงามสิออกกล้องนำ
นี่จ้ะ มา หลังจากที่เฮาไปน้ำกลับมาเนาะจ้ะเนาะ พาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้ะ เข้ามาแล้วมาพ้อเห็ดแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้ะ เห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง อู้ย งามค่ะ
หม่องเก่าเลยว่ะ
อันนี้เห็ดไข่เด้อพี่น้อง มาช่วงบ่ายแก่ๆ แล้วเนาะจ้ะ มันก็เลยฮ้อนแน่ แดดส่อง เออ
เราไม่มีใบตอง เราต้องหาใบ
ลูกเห็ดไข่ สี่จุ่ม หาอีกสิมีอีกอยู่เด้อนี่ เอาไปเลยแน่นอน เห็ดไข่จ้า สวย
สวยงามอลังการ ดาวล้านดวง เอานี้ งามเลย น่ารัก น่ารักปุ๊กติ๊ก ไป เราไป
สองจูม
ใส่ อุ๊ย อันนี้มันมีขาเหรอ
นะ กระบงตื้อกินเพิ่น
จ้ะ
เก็บไปใส่กระตานำแม่ ดอกใหญ่ค่ะ เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ เห็ดละโงกขาวอันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ แดดส่อง
งามเลย เก็บได้เนาะ
จ้ะ เก็บเลย เออ เออ นี่ไง
สวยมากเลยจ้ะ
เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดรังแหล่นี่เด้ มันบ่ทันแหล่ เออ เออ โอเคละ เก็บเลย ทางปุ่นก็เอิ้นนะพี่น้อง เอาเลยละ เห็ดข้าวแป้งเนาะ งามค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ แต่มันบ่ทันแหล่จ้ะ มันเขาเอิ้นเห็ดหน้านวลเนาะ อันนี้เนาะ ถ้ามันขาวๆ เนาะ แดดส่องเลยเด้อพี่น้อง เออ นี่ไข่เห็ดละโงกจ้ะ โอเค อันนี้จังเห็ดหน้าแหล่จ้ะ อุ้ย กล้องสั่นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายเอง เห็ดละโงกเหลือง จูมแน่นอนจ้ะ มาหลายคนจ้ะ มากับน้องสาวคือเก่า <laughs> นี่กะต่าเอ็มบ่ได้ถือ ให้น้องเพิ่นถือ ใบไม้ก็เหี่ยใส่
ได้ของเสื้อร่มจ้า
ไปลุ้นต่อนำกันจ้าพี่น้อง เห็ดถ่าน
โอ้โจยขาขาด
ใส่กะต่า ละโงกเหลืองสวยๆ จ้า
งามมากจ้า
อีหยังเก็บอีหยังหย่ำเข้าปาก เห็ดนะ นี่เด้
จักจุ่มดอก
สอง หม่องเก่าๆ เฮาย่างหาหลบไปหลบมา มันหลงตาคน
ก็ออกได้ มันมีจุ่ม
ฝนบ่ตกนำเนาะ สวยจ้า เออ เออ จุ่มเห็ดกาเนาะ
มากเลย
นั่นแหละตะปุ่น มาเลย เก็บกองกันไว้ก่อน แล้วก็ใส่กะต่าเทื่อเดียว
โอ้
เออ
เก็บค่อยปาดตีนเนาะ
จังซั่นแหละ โอ้ งามค่ะ
เขาหาแล้ว ถ้าคุณเขาก็หา
ก็พี่บอกอยู่ว่ามันออกแต่เห็ดนี่แหละ เลาะๆ เก่านี่แหละ เออ เก็บใส่กะต่ามานี่ นั่น ว้า เออ เออ พี่ดอกหนึ่งอยู่พี่ ไข่มันบ่มี มันโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเป็นจุ่ม อุ้ย
สะออน
หม่องเดียว
ค่ะ นะคะ โอ้ สวยจังเลยอะ
มุมสูง เห็ดถ่านก็เอาเด้อลูก เห็ดถ่านก็เอา นะ มาลูกมาเก็บมาใส่
นี่จ้า
คนเก็บเห็ดตกถือน้ำมานำตลอดก็สะเป็นลมพี่น้องเอ้ย แดดแฮง นี่ อุ้ย นี่ไง หมู่มัน เคลียร์ขาหลุดออกเลย ตัดออกนะ
จ้า อุปกรณ์ช่วยชีวิต
งาม แกงแซ่บแท้เด้อพี่น้อง
แข็งมาก
ดอกกำลังงามเลย
นี่
เนทเก็บมาลูก
แล้วจ้า โอ้ เผ็ดอีกแล้วจ้า
<laughs> เห็ดสวยๆ ไป สวยมากพี่น้อง สองจุ่มสวยๆ เอาละ เก็บ
อุ๊ย
พี่น้องเอ้ย
สวยดี
โอ้ ขาวค่ะ น้องเนนย่างหาตามเงาไม้นั่นมันเหนียวลูกย่าง
น้องเนนได้ไข่
เออ มีอีกไข่หนึ่งจ้า เออ เคลียร์เลยลูก เคลียร์ เอาล่ะ มีใหม่
นี่จ้า นี่จ้า
นี่ เพิ่นเห็นไข่หนู หลานชายสุดที่รัก
หลานชาย
ไข่มันแซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกหวานคัก ไปต้มไปแกงจ้ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูก เอาอีกอันนี้มาลูก
จุ่มหน่อย
หันมากกับตา ไม่พอ สี่จุ่ม
มาละ หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย เปิดเบิ่ง เปิดใบตองเลย
ไผ โอ้
เห็ดละโงกเหลือง
งามจ้า
นี่คือเดิม โอ้ ยังหลายเลยว่ะ
เก็บเลยล่ะ
เออ มันอยู่บ่ได้ มันแห้งแห้ง ไปล้างเอา เอาออกมาเลย
นาโจ้แนมเห็นเห็ดละโงกขาวสามสี่จุ่มเห็นบ่ งามงาม โอ้ย เนี่ยกระตาเนี่ย
เอาอยู่มัน
นี่แม่น่ะโจ้พูนตำๆ ทางพุ่นเลย โอ้ ไอ ขี้ฝุ่น
โอ้จุ้ย
โอ้จุ้ยลูกชาย
โอ้โห
โอ้โห สวย
โอ้โห ได้ซ้ำ งามคัก
โอ้ ไข่มันจ้ะพี่น้อง มาลาเก็บเลย พูน ไข่ โอ้โห ยาวไปฮอดพู้นเลย เห็นบ่ พอได้ไม้เขี่ยเห็ดไม้หมานเลยค่ะ ไข่
หลายไข่เลยจ้ะพี่น้อง เออ มาเขี่ยไปลูก
โอ้ เก็บกล้อง เก็บกล้อง ให้คนไปเขี่ยเทื่อเดียวก็ได้ล่ะ เอ้ย ค่อยตัดเทื่อเดียวก็ได้ เออ อันน้อยๆ จ่งไว้ โอ้ย ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง
ได้ไม่ไหว
เอาไว้จังซั่นเลยลูก ไข่ตุปุติปิกำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย เก็บใส่กระต่า เอ้ย เอ้ย มา มดแดงกัด เออ อี มดแดงกัดหลายพี่น้องเอ้ย นี่สามจูมเฮียงกัน งามคัก อุ๊ย เห็ดละโงกขาว โอ้ นี่ไข่มัน
นี่จ้ะ
โอ้ เก็บมาถือรวมกันถ่ายภาพนิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ เก็บมาละ มดกัด เออ โอ้ย งามคักพี่น้อง โอเคค่ะ เอาละ อุ้ย ไข่เห็ด เจอไข่ ไข่งูปิรันย่า <laughs> เฮ้อ ไข่งูปิรันย่า มีอยู่บ่ บอกผิด
มีแต่ปลาปิรันย่า
มีแต่ปลา <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ว่าหันปลาปิรันย่าเพิ่นว่า ไข่อนาคอนดาเพิ่นสิว่า เว้าไปกับหัวเราะไปใหม่ก็เลยตกใส่หัวกันพี่น้องเอ้ย
อี ไข่เป็ดตัวนี้
ไข่ใหญ่ค่ะ เห็ดละโงกเหลืองเนาะ อันนี้เนาะ
แต่เป็นแบบใหญ่
เอาละ
นี่จ้ะ
ของเครือของหยังไปแน่แหละ เห็ดละโงกขาวจ้ะ นี่ก็บ่าย 3 แล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ่ง เห็ดละโงกน้อย <laughs> เฮ้ย <laughs> ว่าง เอ้ย เห็ดกกไข่ โอ้ ขายาวคัก งามคักพี่น้อง สองจุ่ม อีกจุ่มหนึ่งอยู่นี่ มดแดงก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย ไผสิไปหาเห็ดเลยบ่มีไม้
กระต่าย หยิบ
เห็ดละโงก
จุ่มเห็ดเรา
ดอกเนาะ คนเหยียบที่ 2021
แต่ว่าก็ได้ นี่ก็บ่ตำเนตา
เปิดได้เลย
มันสิเห็นดีเหรอ
เห็ดไข่ จุ่มมันหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย
น้องนี่ น้องนี่เอาใบตองปิดไว้ก่อนลูก ให้มันใหญ่ เห็นไหม เอาใบตองปิดไว้ เอ้ย ให้มันใหญ่
บ่มี เอา
ลงโน่น
อุปุอยู่ หายละ นี่เหยียบจ้อย โอ้ย นี่
อู้ ดอกแดงแน่นอน
เอาเก็บเอาละ เก็บเอา
ไหน
หายละ
เก็บแต่มันอยู่ที่
โคนเดียวนี่ โคนใหญ่เนาะ โคนใหญ่แล้วมันออกอ้อมเลยนะ
ต้องเอามือเคลียร์หาไปเรื่อยๆ
เฮ็ดหยัง
ให้ลูก โอ้ มันเน่าแล้วลูก บ่ต้องเอา
ตำนี่ก็มีเนาะ
เห็ดไข่
โอ้ย ขี้เกียจ
นี่
โอ้
สุดยอดเลย สวย น่ารักเลย ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ตั้งๆ นิดนึง โอเค ใส่กระต่าเลย อ้อมโพนจ้ะพี่น้อง มีบ่ นี่เด้ นาโจมาเก็บ มา เกย หอยนี่มันกินนะ มีอีก สองจุ่มไงพี่น้องเอ้ย ออกดินแห้งๆ ฝนบ่ทันตกพี่น้อง เห็ดปวกอันหนึ่ง ให้กะต่าเด้ กะต่าจ้า
ปาดดากมาโอ้แน่ ห่วย บ่ได้เอามีดมา
ไปใส่กะต่า ทีมงาน พาพี่น้องป้องปาย กลับบ้านกลับช่องแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้หลายแล้วแหละ เบิ่งละ เอามือออกเบิ่ง เห็ดไข่เห็ดละโงกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แอนแหน่เด้อจ้า เข้าครัวกับแอน ทางช่องยูทูบกับแอนพาแซ่บจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า ที่เข้ามาเบิ่งคลิป กลับบ้านก่อนจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
จ้า ยุงกระดาก